อะไรเงาเงาเงินเงิน
ไอ้เนี่ยอะไรอันนี้อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยโยโยแป๊บนึง
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอจริง
ไอ้นี่ของจริงว่ะ
เฮ้ยอยู่จริงว่ะเฮ้ย
ไอ้นี่ของจริง ไอโยเจออะไรเจออะไร
เฮ้ย ทุกคน
เจออะไร
นี่
สวัสดีครับผมพวกเราละเมอครับ
ครับผม เจ้
เย้
มากันเลยครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับ
เครื่องตรวจโลหะ
เครื่องตรวจโลหะเขาบอกเครื่องใหม่ด้วย
มึงดู EP แรกดิโคตรกล่องแก๊งเลย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อไม่จำเหล็กตัวเองเหรอ
นี่ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเหล็ก
ชัดเลย
โอ้โห กูว่าขุดฟรีเลย
เห็นไหม
EP ที่แล้วคือพวกเราก็ยังตรวจได้นะเว้ยแล้วดูเครื่องนี้ครับใช้แรงกว่าเดิม
เอ๊ยโด
เย้
ล่าสมบัติ
อัปเกรด
มาใหญ่กว่าเดิมนะ
นะ
อันนี้ก็บอกอาจจะตรวจได้เกือบ 100% เลยนะ
ใช่
เขาบอกว่าที่เนี่ยมีประวัติเว้ยว่ามีพวกโจรสลัดบอกว่ามาจอดที่เนี่ยที่
ยังไงวะ
โกโรเจอร์โกโร
ท่าเรือ
โกโรเจอร์
เจอร์ถูกต้องแวะก่อนนี้
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอบอกว่าที่เนี่ยมันพอมีทองอะไรเขาบอกมาเล่นทะเลอาจจะร่วง
อะไร
มันก็มีอย่างนั้นนะมี
มีใช่ไหมแต่ถ้าผมเจอผมจะมาแบ่ง
มีใช่ไหม
เออได้เออได้
อันนี้คือเราได้เบาะแสอะไรมาบ้าง
ก็คือที่นี่มีเรือดำน้ำมา
รอ
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
พี่ว่าผมถือ
มึงไม่ช่วยน้องถือเลยโย
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห ถือเองสักทีดีมั่งเนี่ยโอ้โห
จุดแรกครับเดี๋ยวเรามาไอ้ตรงนี้เอ้ย
เฮ้ยฝาอ๋อมันเป็น
อะไรอ่ะ
ฝาเบียร์
นี่ไงทุกคนเนี่ย
มันเป็นโลหะมันเป็นโลหะ
เสียมานั่งกินที่นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเก็บขวด
เก็บขวดเหรอ
เฮ้ยแถวนี้
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยอะไรเงาเงาเงินเงิน
ไอ้เนี่ยอะไรอันนี้อะไรไอ้เนี่ยอะไรอันนี้อะไรไอ้ขี้หมาไอ้
ขี้หมาขวด เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ว่าฝายอยู่
ไม่กูว่าอาจจะเป็นเหล็กที่ฝังเสาในนี้หรือ
เหล็กอ๋อเหล็ก
อุ้ย
เปล่า
เฮ้ยใครวางกับดักวะเฮ้ยใครแม่งวางกับดักอ่ะ
มึงขุดมาไม่ได้ มึงไม่ได้กบอ่ะ
กูว่าย้ายที่ไหม
กู
ไปตรงนู้นดีกว่า
เจอเงิน20 บาทมีเงินดอลลาร์ว่ะ
เฮ้ย เงินเหรอ
เฮ้ยดอลลาร์ว่ะ
ไหน
นี่
เป็นประเทศอะไรไม่รู้
ยูโร
โอ้โหพลาสติกด้วย ยูโรพลาสติกเอาเก็บไว้
โอ้ยูโรเอาไป ถือว่าได้ถือว่าเป็นสมบัติ
เราย้ายไปตรงนู้นดีกว่า
อาจจะอยู่สมบัติอาจจะอยู่ชายทะเล
ใช่
คือโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยอะไรที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นผิวโลกมันเคลื่อนตัวมันอาจจะเคลื่อนตัวตามไปก็ได้ครับผม
เฮ้ยไอ้มึงมีความรู้อ่ะ
ป้าเขาบอกมาเรื่องนี้
เฮ้ย
ยังดิ มือเลยนะเว้ย เดี๋ยว
<laughs>
มึงรอไอ้เครื่องประมวลก่อน มึงจะขดอย่างเดียว
เฮ้ยนี่แหละคือป้าเขากูมาพอดีเลยเห็นไหม
ใช่ไหมดูวะ
ตรงนี้แหละทุกคน
ลองคนดิ
เฮ้ยมันยังร้องอยู่เลยไอ้เอก เฮ้ย
ไอโยเจออะไรเจออะไร
เฮ้ย ทุกคน
เจออะไร
นี่ที่มันดังเหล็กลวด
เหรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยดังมากกล้องดังดิ
ใช่ดิ นี่ไง ประสบความสำเร็จครับในการขุดลงลึก
ขายของเก่า
เจอเป็นเหล็กนะไป
ไม่เจอคือปล้นอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยแต่ฝาป่ะเฮ้ยเจ็บปูอ่ะ
เฮ้ยไอโยเจปูปูดังปูดัง
เฮ้ยปูอาจจะเป็นแร่ธาตุ
เฮ้ย
ปูอาจจะเป็นแร่ธาตุ
เฮ้ย ตายยังตายยังปูดัง
เนี่ยไงมันดัง
ไอโยลองเขียนอย่างงี้
เฮ้ยปูดังจริงด้วยเฮ้ยหรือว่าปูมันทับสมบัติอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้
ปูซ่อนสมบัติ
ปูอาจจะเป็นไอ้นี่ความลับของเราที่มันปิดสมบัติเอาไว้
ปูโสม
อ๋อปูโซม
ปู
โอ้
อ๋อปูมันโซมแล้วนี่ไง
ใช่
ไม่โสมส้ม
มันดังตรงเนี้ยเฮ้ย
มีป่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหล็กเหล็กเหล็กพัดเหล็ก
แม่เหล็กไหลวัดบางแสน
ไอ้วันนี้เราจะรวยไหม
พี่ครับ
อันนี้มันมีสมบัติตรงไหนมั้งไหม
เก็บปลาป่ะ
ก็แบบเขาเล่นน้ำเล่นอะไรใส่เหรียญใส่อะไรลงไปเงี้ยมันก็ไปร่วงไปหล่นอะไรเงี้ย
เราอาจจะมาช้าเกินไป
ใช่ เพราะว่ามาช่วงนี้มันน้ำ
เฮ้ย
ไหน
ป้าทำตังร่วงเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
นี่
ทุกคน
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ลองดิ
ทุกคนครับ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เจอทองครับเฮ้ยของจริง
เจอตอนไหนอะโย
อยู่ๆมาตกใส่หน้ากู
พี่เองเปล่า
อ๋อ
นี่ทุกคนฮะพวกเราเจอทองครับทุกคนครับของจริงนะครับทุกคน
เอาดีๆเอามาจากไหนเอาดีๆ
นี่คือทอง
เอาเดี๋ยวดีมาเอามาจากไหน
กดออกมาจากรูล่มนะมึงเห็นป่ะน่ะ
มาได้ไงไม่รู้ทองเหรอ
เฮ้ย ของป้าเปล่าไม่ใช่นะ
เฮ้ย บ้ากัน
ถ้าไม่ใช่ผมเก็บนะมาทุกคนครับผมให้เราจะรวยกันแล้วทุกคนฮะ
มานี่เฮ้ยใส่นี่ใส่นี่
เออ
เราน่าจะแบ่งได้คนละ 5,000 ได้อยู่
เออ
ไป
เจ็บเจ็บเจ็บ
จำนำไว้กลับบ้านนะพวกเรา
เออ
เนี่ยถ้าไม่เจออ่ะกูจะปล้นป้าแล้วนะ
เอามา
เฮ้ยเฮ้ยเจอว่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครทำตกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย10 บาท
เฮ้ยทุกคนเจอด้วย
เฮ้ยทุกคนเจ
เฮ้ย
อตังค์แล้วครับ
10 บาท 10 บาท
ไอ้เหี้ยเหมือนเพิ่งทำร่วงเลยอ่ะไอ้เหี้ยเราเจอว่ะเพื่อน
10 บาทจริงๆ
ความพยายามว่ะ
เย้
10 บาท 10 บาท
ไอ้วันนี้มาเจอ10 บาท กูเลยเจอ10 บาท
เอ้ยรวยแล้วรวยแล้วกูว่าไม่ต้องทำแล้ว YouTube อะตรงมุมนั้นตรงนั้นน่ะคนชอบเขาทำ
เหรอ
ก็ทำเงินตกเหรอ
เรื่อง ไอ้
เนี่ย
เป็นหรือไอ้นี่เจน ไอ้ลองไปตรงนู้นเนี่ย
ได้
ไม่รู้อ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย my god
เฮ้ย
เฮ้ย 5 บาท
เฮ้ยเจออีกแล้ว ไอ้เหรียญใหม่2 เหรียญเลยอ่ะไอ้เหรียญโคตรใหม่
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ไหนตรงนี้เหรอ
เฮ้ยตรงนี้ว่าทุกคนครับผมว่าจุดนี้แหละที่เราจะต้องเจอ
มีไหมบ้าง ดังอยู่ไหม
มีวะโยลองกดโย
ไปเอก
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้
นี่เหรอ
แรงมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อีกแล้ว
เฮ้ย 5 บาท5 บาท
เฮ้ย
นี่
มันเป็นไปได้ไง เราเจอตังค์ทั้งหมด20
เฮีย
บาทแล้วครับทุกคน
เฮ้ยเฮียรวยแล้วทุกคนพวกเราจะรวยแล้วทุกคนครับ
อยู่จะ1,000อ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยในตรงนี้ชัดเลยตรงนี้ชัดเลย
นี่เฮ้ยเจออีกแล้ว
เฮ้ย เจอตังค์อีกแล้ว
5 บาท
เฮ้ยบ้ากันแล้วนะ
เฮ้ยมันอยู่ได้ไงนั้นน่ะ
เจอตังค์ว่ะ
โอ้ยนะเจอตังค์แล้วกันทุกคน
แรงมากเลยอ่ะ
25 บาทแล้วตอนนี้
สมบัติที่เราได้วันนี้ทุกคนเห็นไหมมีมูลค่าอยู่เหมือนกันฮะ20 กว่าบาท25 บาท ที่เหลือเราก็เก็บไว้ขายได้
จะบอกว่าไอ้10 บาทแรกอะไอ้กล้องโยน
อ้าว
10 บาทแรกนะใช่ไหม
ของอีกหนึ่งวัน
อันแรกอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ทุกอันเลย
จริงไหมเนี่ย จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
ได้เราไม่หนึ่ง
ตังอันหนึ่งเหรอ
ไอ้ตังหายบาทหนึ่งด้วยโยนไปแล้วแม่ง
แกโยนแล้วแกเอาไปไหนก็ไม่รู้
มันหายไปบาทหนึ่งเมื่อกี้มันสแกนไม่ขึ้น
อ๋อกูว่ากล้องทำไมตะกิดตรงไหน
ไอ้เด้ยเห็นไหม แล้ว
5 บาท5 บาท
เย้
10 บาท
วันนี้มาเจอ10 บาท
มาเรามา
หาต่อ
หาต่อ
เมื่อกี้พักหน่อยรอบนี้ไม่เตรียมนะของจริงนะ
แต่ส่วนใหญ่จะเจอฝาเบียร์ใช่
เยอะจริงเนาะ
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ดังจริง
เฮ้ยไอโยมีเงินไหน
ผมว่าอันเนี้ยมันต้องมี
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัง
เฮ้ย
บาทหนึ่ง
เฮ้ยเจอจริง
ไอ้นี่ของจริงว่ะ
ไอ้นี่ของจริงไหนดู
นี่เหรียญสนิม
เฮ้ยทุกคนอันนี้ของจริง
เฮ้ย
ของจริง
ไอ้แกล้งเขาไม่ได้แกล้ง
ไอ้เนี่ยอันนี้ของจริง
สนิม
นี่เนี่ย
เห็นนะ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ดิ
ใช่ดิ
นี่ก็ไม่เชื่อ
อันนี้ของจริงเฮ้ยของจริงก็บอกแล้ว
ก็ทั้งวันนี้ก็เจอบาทหนึ่งอ่ะ
ของจริง
เอาวะ เฮ้ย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 เอาว่ะเจอจริงเว้ย หาต่อเพื่อนหาต่อ
ไอ้ไวมาแล้ว กลับมาแล้วไอ้เคยไม่ตรวจเลยมึงขุด
แล้วไอ้เนี่ยว่ามันอยู่ในตามพื้นผิวแหละ
อะไรอ่ะ
นี่ไงกูฝังไว้
เอ้ามึงฝังไว้ทำไมอ่ะ
เจอก่อน
กูเจอมันเจอ
กูเจอก่อนหน้านี้มันมีคนทำร่วงจริงๆเมื่อกี้แล้วกูก็ไปแอบ
เอาไปล็อกหน้าบ้านเราดีกว่า
ไม่มี
โอ้ยมาลากกันถึงนี่เลย
เอากลับไปเอากลับไป
ใช้ประโยชน์ได้
เอาว่า
จริงนี่ไง
เจออีก1 บาท
อันนี้ไม่ได้โม้แล้วอันนี้เจอจริง
เห็นต่อหน้าต่อตาเหรียญใหม่ด้วยทุกคนเหรียญใหม่อีกแล้ว
นี่อันนี้เจอจริง
เจอจริงนะ
เฮ้ยเจอของจริงว่ะเวลาอันนี้ของนี้น่าเยอะอยู่
นี่
โอเคไอ้ตอนนี้เรา
นี่คือทั้งหมดที่เราเจอจริงๆนะ
2 ชั่วโมงที่ได้ก็ขวด ฝา
สร้อยที่รู้สึกว่ามันเป็นหน้าเป็นตานะ
เป็นแม่กุญแจ
แล้วก็20 ยูโรนะฮะ
เหรียญทองเหรียญทอง
ส่วนใหญ่เป็นเหล็กหมดเลยอ่ะ
แต่เจอเหรียญบาทอยู่นะนี่อันนี้ของจริงครับผม
โอเคครับก็ EP นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าย้ายที่ดีกว่า
เอางี้ให้คนดูคอมเมนต์ดีกว่าอยากให้เราไป
อยากให้ไปที่ไหนที่ไหนที่คิดว่าน่าหาครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ
ล่าที่ไหน โอเค
กดไลค์เยอะๆเนาะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้ละเมอไปหาที่ไหนนะฮะ
โอเคครับผม
เยอะๆโอเค
เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
กลับบ้านดีกว่าหาอะไรเด็ก
เฮ้ยเอาไอ้นี่เอาแบ่งมาเนี่ย